สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ Honda HRV นะคะ รถคันนี้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานกันค่ะ ในส่วนของด้านหน้าคนขับนะคะ เราสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดจากสวิตช์ด้านหน้าคนขับนะคะ และเมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีฟ้าแบบนี้ขึ้นมาค่ะ แต่ไปดูในส่วนของด้านหลังกันค่ะ นี่นะคะคือโช้คไฟฟ้าที่เราได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ และเรายังสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ และเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ฝาท้ายลงนิ่มมากนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ เป็นระบบ safety อัตโนมัติเลยนะคะ และเรายังสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดจากปุ่มรีโมทเดิมนะคะ โดยที่เราไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นของรีโมทเลยนะคะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อก3ครั้งค่ะ นี่ค่ะ ฝาท้ายจะลงเงียบมากนะคะ แล้วก็ดูดนิ่มมากเพราะว่าเราใช้ระบบกรอนดูดบนนะคะ นี่ค่ะเงียบมากจริงๆค่ะรุ่นนี้ และเรายังสามารถสั่งเปิดจากปุ่มเปิดเดิมได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องดึงหรือกระชากเพียงแค่กดลงไปไม่ต้องเปิดให้หนักเลยนะคะ นี่ค่ะ มีการเก็บงานที่เรียบร้อยนะคะรับประกันงานคุณภาพจากช่างมืออาชีพแน่นอนค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเตะปิดให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะทำงานไวมากเลยนะคะรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดให้ดูกันอีกครั้งค่ะ นี่ค่ะ ไวมากจริงๆนะคะรุ่นนี้หากใครสนใจนะคะ สามารถดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่เพจฝาท้ายไฟฟ้าอัตโนมัติ P2M Auto Shop by JSPRO นะคะ มีฝาท้ายไฟฟ้าหลากหลายรุ่นเลยนะคะ แล้วก็หากใครสนใจสินค้าตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นกล้องติดรถยนต์นะคะ ชุดเครื่องเสียง ฟิล์มติดรถยนต์ ฟิล์มใส เบ้ามือต่างๆนะคะ มีเยอะแยะมากมายดูได้ที่เพจ JSPRO ค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ